เกิดอะไรขึ้นกอดลูกร้องไห้ และต้องบอกเลยเกิดอะไรขึ้นกับโบยาดาที่กอดน้องอาชิร้องไห้บอกลูกชายไม่ทำร้ายเด็กนั่นเอง กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของชาวเน็ตและนอกสนใจอย่างล่าสุดโบยาดานั้นก็ได้โพสต์ภาพกอดลูกชายที่น้องอาชิร้องไห้ระบุข้อความไว้ว่าคนดีสำหรับที่สุดนะคะ ไม่มีใครที่ทำร้ายคนดีๆได้หรอกลูกเป็นสุภาพบุรุษและไม่เคยทำร้ายจิตใจใครและรอเวลาพร้อมแล้วทุกคนก็จะทราบความจริงนั่นเอง ในขณะที่ทางด้านสตอรี่อินสตาแกรมของโบยาดานั้นก็ได้โพสต์ข้อความและสิ่งที่น่ากลัวมากๆที่สุดก็คือสังคมไม่ใช่คนที่ประกาศว่าตัวเองนั้นตัวเองว่าโจรแต่คือคนที่ทำให้ผิดแต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำนี้ก็คือสิ่งที่ผิดหรือคนพวกนี้นี่แหละค่ะที่อันตราย พร้อมกับได้เขียนระบุข้อความไว้ว่าจริงที่สุดค่ะ ยิ่งถามก็เป็นผู้ใหญ่ก็โทรมารายงานจิตใจเด็กๆแล้ว ยังคิดว่าไม่ผิดแต่เรื่องเนวระเบิดเบื้องหลังความเป็นจริงน่ากลัวที่สุดค่ะ และเกิดอะไรขึ้นคงต้องรอฟังจากแม่โบและน้องอาชิออกมาชี้แจงกันอีกทีว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องราวที่กำลังจะเป็นข่าวเป็นดราม่าอยู่หรือเปล่าหรือไม่